จะมีเป็นหมูคุโรบุตะค่ะ แล้วก็สามชั้นสไลด์ น้ำดำน้ำใสทำเองหมดเลย เป็นสูตรคิดค้นเอง ราคาผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทรวมน้ำทุกอย่างแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเทียนค่ะ จากร้านเจ้าสัวน้อยหมูกระทะบ้านโป่งค่ะ นอกจากหมูกระทะเราทำช็อปหมูค่ะ ก็จะมีคล้ายๆหมูกระทะเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีนั่งทานในร้าน จะเป็นชั่งกิโล เป็นแพ็กเกจกลับบ้าน มีวันหนึ่งลูกค้าเข้ามาซื้อที่ร้าน เราไม่มีโต๊ะให้นั่งทาน ลูกค้าถามว่ามีแบบโต๊ะนั่งไหม เราก็เลยมองเห็นลู่ทางอีกอย่างหนึ่งก็เลยมาเปิดร้านให้ลูกค้าได้นั่งทาน แล้วของทุกอย่างก็คือมาจากหน้าร้านหมดเลยอะค่ะ เมนูที่ร้านจะมีเป็นหมูคุโรบุตะค่ะ แล้วก็สามชั้นสไลด์สามชั้นสไลด์นี่เราสไลด์พิเศษก็คือว่ามีเครื่องสไลด์หมูมาล่าหมึกกรอบ แล้วก็ที่ลูกค้านิยมเลยก็จะเป็นเนื้อปลาแซลมอนที่มีตักให้ไม่อั้นหมูเด้งโรยชีสค่ะ แล้วก็ของทานเล่นที่เด็ดๆเลยก็จะเป็นแกงเขียวหวาน แล้วก็จะเป็นยำไข่ปลาหมึกซูชิไข่หวานปูอัด นอกจากนี้ก็จะมีมุมแพนเค้ก มุมสำหรับครอบครัวสำหรับเด็กๆที่ชอบ มีแพนเค้ก มีช็อกโกแลต มีขนมปัง แล้วก็มีไข่นกกระทา ให้ทำเอง น้ำดำน้ำใสทำเองหมดเลย เป็นสูตรคิดค้นเอง น้ำจิ้มก็ทำเองค่ะ ก็จะมีน้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็จะมีเผ็ดน้อยสำหรับเด็กที่ทานได้ แล้วก็จะมีซีฟู้ดค่ะ ราคาผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทรวมน้ำทุกอย่างแล้วค่ะ เด็กต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบ เซนทานฟรีค่ะ สูง หนึ่งร้อยสิบ เซนขึ้นไปคิด เจ็ดสิบเก้า บาท แต่ถ้าสูงเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนขึ้นไปจะคิดราคาเท่ากับผู้ใหญ่เลย ร้านเปิด สี่โมงเย็นปิด สี่ทุ่มค่ะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สาม แปด สาม เก้า แปด ค่ะ ทางมานะคะก็เส้นหลังวัดดอนตูมบ้านโป่งค่ะ เลียบรางรถไฟมาเรื่อยๆ ตรงที่กำลังสร้างสะพานเกือกม้าอยู่นะคะ อยู่ตรงกำลังสร้างพอดีเลยค่ะ ร้านจะอยู่ขวามือค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะทานหมูกระทะนะคะ ลองมาทานที่ร้านเจ้าสัวน้อยนะคะ ที่ร้านเรามีหลากหลายเมนู มีน้ำซุปให้เลือกน้ำดำน้ำใสค่ะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ